SDGs เป้าหมายที่ สิบ ลดความไม่เสมอภาคภายในและระหว่างประเทศ ความหมายของ SDGs เป้าหมายที่ สิบ มุ่งเน้นการลดความไม่เสมอภาคในสังคมและระหว่างประเทศ โดยมีเป้าหมายที่จะส่งเสริมความเท่าเทียมในทุกด้าน ทั้งในเรื่องโอกาส เศรษฐกิจ การศึกษา และสุขภาพ เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหน หรือมีภูมิหลังทางเศรษฐกิจและสังคมใด ความเชื่อมโยงระหว่าง SDGs สิบ กับการพัฒนาที่ยั่งยืนของพลเมืองสีเขียว หนึ่ง การเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติอย่างเท่าเทียม พลเมืองที่ยากจนหรือกลุ่มเปราะบาง มักเผชิญกับการขาดแคลนทรัพยากร เช่น น้ำสะอาด อากาศบริสุทธิ์ และพื้นที่สีเขียว นโยบายที่เป็นธรรม ต้องให้ความสำคัญกับการจัดสรรทรัพยากรอย่างยั่งยืน และเป็นธรรมแก่ทุกคน สอง การลดช่องว่างทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม หลายประเทศยังมีช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนในการเข้าถึงพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีสีเขียว และโอกาสทางเศรษฐกิจจากเศรษฐกิจหมุนเวียน ต้องมีนโยบายช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยให้เข้าถึงพลังงานสะอาด สาม การมีส่วนร่วมของชุมชนและกลุ่มเปราะบางในนโยบายสิ่งแวดล้อม ให้โอกาสคนทุกกลุ่มเข้ามามีบทบาทในการกำหนดนโยบาย และแนวทางปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างแผนงานโครงการ หรือกิจกรรมที่สอดคล้อง หนึ่ง โครงการ Green Skill for Job เป็นโครงการที่ช่วยให้คนรุ่นใหม่และผู้ด้อยโอกาสได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับทักษะด้านสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการสร้างงานสีเขียว เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ สอง แผนงาน Inclusive Green Growth ของธนาคารโลก มุ่งเน้นให้เศรษฐกิจเติบโตไปควบคู่กับการลดความไม่เสมอภาค และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สนับสนุนการพัฒนาธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในประเทศกำลังพัฒนา สาม โครงการ Urban Green Space for All ในยุโรป เป้าหมายในการพัฒนาพื้นที่สีเขียวในเมือง และช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงสิ่งแวดล้อมที่ดี สี่ โครงการเกษตรอินทรีย์เพื่อชุมชนในประเทศไทย สนับสนุนเกษตรกรรายย่อยให้เปลี่ยนไปสู่เกษตรอินทรีย์ ซึ่งลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และช่วยให้ชุมชนมีรายได้ที่มั่นคง ส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน และการพึ่งพาตนเองของชุมชน แนวทางปฏิบัติที่ส่งเสริม SDG สิบ และพลเมืองสีเขียว ส่งเสริมการจ้างงานสีเขียว เพื่อเพิ่มโอกาสให้คนทุกกลุ่มสามารถทำงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงนโยบายด้านภาษีและเงินอุดหนุน ลดการอุดหนุนพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิล และสนับสนุนโครงการพลังงานหมุนเวียนที่เข้าถึงได้ พัฒนาเมืองที่เป็นธรรมและยั่งยืน ออกแบบเมืองให้ทุกคนสามารถเข้าถึงพื้นที่สีเขียว การคมนาคมที่สะอาด และอากาศที่บริสุทธิ์ สร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับโลก สนับสนุนให้ประเทศพัฒนาแล้วช่วยเหลือประเทศที่กำลังพัฒนาในเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืน สรุป การลดความไม่เสมอภาค เป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืนของพลเมืองสีเขียว โดยการให้โอกาสที่เท่าเทียมกันในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติ การศึกษา ทักษะ และการมีส่วนร่วมในนโยบายสิ่งแวดล้อม ประเทศและองค์กรต่างๆ จำเป็นต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่เป็นธรรมและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง